สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วพามาพบกับ SUV 7 ที่นั่ง บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยฮอตฮิตที่บอยรถบ้านมากเลยค่ะ มากี่คันนะคะ ก็โดนลูกค้าจองแล้วก็ออกรถกันไปหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2018 ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็นตัวขับ 2 นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ที่แก้วรีวิวไปนะคะ ประมาณ 2-3 คันเนี่ยเขามีเจ้าของกันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าเรารับเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านเลยนะคะ เราไปซื้อที่บ้านคุณลูกค้าเลยค่ะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่ากิโลนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 เนอะก็มาในโฉมแบบหล่อๆสวยๆเลยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ อย่างที่แก้วเคยบอกไปว่าเพราะอะไรถึงเป็นดีไซน์แบบนี้นะคะ เพราะว่าทางค่ายเนี่ยเขาบอกเลยว่าเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุการชนด้านหน้านะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่รับแรงกระแทกก่อนนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นตัว GT Premium ขับ 2 นะคะ ในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ก่อนหน้านี้ที่แก้วรีวิวไปตัว Elite Edition นะคะ ตัวนั้นกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาเนอะก็จะแตกต่างกันนะคะ มีความสวยงามกันคนละแบบค่ะ แต่ว่าในชายกระโปรงนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์ Pajero Sport มาให้นะคะ บอกเลยว่ายังคงความหล่อเหลาได้ดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้าเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มี Daytime Running Light มาให้ด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้ายังมีครบเลยค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 6 จุดเลย บริเวณด้านล่างไฟหน้านะคะ ก็มีระบบฉีดล้างไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยชายกันชนด้านล่างนะคะ เขาจะเป็นสีเงินสวยๆแบบนี้เลยในตัว GT Premium เนอะเจ้าคันนี้นะคะ มีกล้องมองรอบคันด้วยบริเวณด้านหน้าเนี่ยกล้องเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของบริเวณด้านข้างเนี่ยกล้องมองรอบคันของเขาจะอยู่ที่ด้านล่างนะคะ ของกระจกมองข้างนั่นเองค่ะ ก็คือส่วนนี้เลย ในส่วนของกระจกมองข้างเจ้าคันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ แล้วก็เป็นกรอบโครเมียมเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเขาก็จะมี blind spot monitor มาให้เราด้วยนะคะ เมื่อรถเข้ามาใกล้ในมุมอับสายตานะคะ ในระบบนี้เขาก็จะทำงานเป็นไฟกระพริบสีส้มค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ล้อของเรากันก่อนนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ แล้วก็มาในสี two-tone นะคะ สีเงินตัดกับสีรมดำมาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ดูหล่อเหลาแล้วก็มีความสปอร์ตมาด้วยเนาะสำหรับในตัวยางนะคะ คันนี้ก็จะเป็นยางดันลอปเลยค่ะ มาที่ด้านข้างเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถ SUV ที่ค่อนข้างมีความสูงนะคะ ด้านล่างเขาก็มีราวบันไดมาให้เราด้วยค่ะ มือจับประตูของเขานะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมแล้วด้วย ด้านบนสุดนะคะ ก็จะมีกันสาดมาให้นะคะ พร้อมกับแร็คหลังคาด้านบนเลยค่ะ ในส่วนของตัว GT Premium นะคะ ด้านบนที่เป็นสปอยเลอร์เนี่ยก็จะมาในสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมือจับเปิดประตูฝาท้ายจะตัดโครเมียมมาเป็นเส้นคาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเป็นดีไซน์แบบสเปกตรัมด้วยนะคะ แนวตรงแบบนี้นะคะ สวยงามมาก เป็นเอกลักษณ์ของตัวปาเจโร่เลย ด้านหลังเนี่ยมีกล้องมองหลังมาให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด 6 จุดเช่นเดียวกัน ชายกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะมาในสีเงินแบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ เปิดออกมาแล้วแน่นอนว่าเบาะแถวที่ 3 ของเราสามารถพับได้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนั่งเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลย เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีแอร์ราวมาให้ 3 ตอนเลยค่ะ บอกเลยว่า support นะคะผู้โดยสารแถวที่ 3 ด้วยเนาะและเบาะที่ 3 นะคะ เมื่อเราพับเบาะนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ามันเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้เลย เราสามารถขนของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่เป็นสายตั้งแคมป์นะคะ ช่วงนี้เทรนด์กำลังมาเนาะเจ้าคันนี้ก็ถือว่า support ได้ค่อนข้างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นขนของนะคะ หรือว่าขนคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เจ้าคันนี้ก็ถือว่าเอาอยู่ในทุกสถานการณ์เลยค่ะ เข้ามาภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนโซลด้านหน้าเจ้าคันนี้เนี่ยก็มาในสีดำนะคะ แล้วก็มีการตัดสีเงินนะคะ มาเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความหรูหรานั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ของเรานะคะ ก็แสดงผลแบบ Multi Information Display เลยนะคะแล้วก็เป็นหน้าจอแสดงแบบ 3D ด้วยนะคะ เมื่อเราเปิดจอขึ้นมาเนี่ยจะมีรถนะคะที่เป็นปาเจโร่เนี่ยหมุนอยู่นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมาก ในส่วนของพวงมาลัยเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหนัง แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย มี cruise control นะคะ อยู่บริเวณชุดควบคุมด้านขวา ด้านหลังเนี่ยก็มี paddle shift มาให้เรานะคะ บอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนค่ะ ในส่วนของชุดควบคุมด้านซ้ายนะคะ ก็จะควบคุมเครื่องเสียงเครื่องเล่นของเรานั่นเอง ซึ่งในคันนี้นะคะก็มาในจอสัมผัสเลยนะคะ แล้วก็มี Navigator มาด้วยนะคะ ก็คือแผนที่นำทางของเรานั่นเองค่ะ สามารถนะคะ touch screen แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย รองรับนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ก็คือ USB นะคะ AUX นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ฟังเพลงอะไรแบบนี้บอกเลยว่าครึกครื้นแน่นอนเนาะลงมาด้านล่างกันบ้างนะคะ เจ้าคันนี้ก็มาในแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็เป็นแอร์แบบ Dual Zone ด้วยนะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลยถ้าทุกคนเห็นตอนนี้อุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ ฝั่งคนขับของแก้วเนี่ยจะ 20 องศานะคะ ส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านข้างแก้วจะอยู่ที่ 18.5 องศานะคะ สามารถปรับได้เลยค่ะ ในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะคะ ด้านหลังก็จะมีเบรกมือมาให้นะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะมาดูที่ด้านหลังพวงมาลัยของแก้วด้านขวากันบ้างนะคะ เจ้าคันนี้ก็เป็นระบบ Push Start นะคะแล้วก็มีปุ่มชุดควบคุมมาให้เรานะคะ มีเปิดปิด Traction Control นะคะ แล้วก็มีชุดควบคุมที่เป็นเซ็นเซอร์ของเรารอบคันเนาะแล้วก็มีระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วยนั่นเองค่ะ เจ้าคันนี้นะคะมาในเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลยนะคะ สามารถปรับใช้งานได้ปกติเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างใช้งานมาน้อยด้วยนะคะ เบาะอยู่ในสภาพดีค่ะสำหรับอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยเจ้าคันนี้นะคะเขาก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบเบรก ABS นะคะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ระบบป้องกันการลื่นไถลมีมาให้นะคะ แล้วก็ระบบเตือนการชนด้านหน้าที่แกบอกไปก็มีนะคะ Blind Spot Monitor ด้านข้างอันนี้ก็มีมาให้ บอกเลยว่าปาเจโร่เจ้าคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ระบบความปลอดภัยมาเยอะมากๆเลยค่ะ และเจ้าคันนี้นะคะยังเข้าศูนย์ทุกระยะอีกด้วยค่ะ สมุดนะคะคู่มือของเขายังอยู่เลยนะคะนี่แก้วได้มีการเปิดดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็จะมาเปิดให้ทุกท่านดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาก็เข้าศูนย์มาทุกระยะเลยค่ะ บอกเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยใครได้ไปคุ้มมากๆเลย เพราะราคาออกห้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,400,000 บาทเลย แต่บอยรถบ้านเนี่ย จัดให้ในราคาประหยัดเลยนะคะ ลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปเกือบ 500,000 เลย เดี๋ยวเราไปบอกราคากันด้านหน้านะคะ กลับมาที่ห้องโดยสารของแก้วก่อนเนาะเบาะแถวที่ 2 ด้านหลังเรายังไม่ได้บอกเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขามีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทีวีนะคะ มีจอด้านหลังมาให้เราด้วยเราสามารถเปิดนะคะ เพื่อที่จะดูความบันเทิงได้เลยนะคะ ก็ support ผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองค่ะ ในส่วนของความกว้างขวางของห้องโดยสารเจ้าคันนี้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ด้วยความที่เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ ค่อนข้างที่จะนั่งสบายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเบาะแถวที่ 2 หรือว่าเบาะแถวที่ 3 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ อยากได้เป็นรถอเนกประสงค์ด้วยนะคะแล้วก็สามารถจุคนได้หลายคนนะคะ พร้อมกับขนของได้ในเวลาเดียวกันสำหรับคันนี้ก็บอกเลยว่าแนะนำมากๆค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ตัวขับ 2 นะคะ ปี 2018 ราคาค่าตัวร้านเราอยู่ที่ 989,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าประหยัดกว่าราคาออกห้างไป 4-5 แสนเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา แล้วก็อยากได้รถบ้านแท้นะคะ เจ้าคันนี้บอกเลยว่าสวยกริบแน่นอนอยากให้เข้ามาชมรถตัวจริงที่บอยรถบ้านก่อน สะดวกสาขาไหนสามารถติดต่อมาบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถไปให้คุณลูกค้าดูถึงที่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากเจ้าปาเจโร่คันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วย จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ลูกแก้วแล้วก็ทีมงานนำมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ